ช่วงนี้แบบว่าคอนเทนต์โนหนึ่งนี่ขอกันมาเยอะเหลือเกินวันนี้ถึงคิวครับฟูลสเปอร์โนหนึ่งมูลค่าสิบสามล้านล้านนั่นเองฮะ โหเบิ้ลบอลมาจังหวะเดียวสวยงาม เปิดมา เรียบร้อยครับโอ้โห ขอบคุณ donate ด้วยครับ เปิดมา เรียบร้อยครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ
ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by โอ๊ต บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น เอ็ม ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เรียกได้ว่าอัดแน่นไปทุกตำแหน่งแล้วตอนต้องบอกเลยว่าสเปอร์เนี่ยค่อนข้างที่เป็นตัวที่หายากแล้วก็คนอาจจะไม่เล่นกันด้วยนั่นเองนะครับหน้าเป้านี้พี่บอกเลยว่าเออพี่ทำไมเอาซองมินไปเล่นหน้าเป้าซองมินเล่นหน้าเป้าดีแฮร์รี่เคนเล่นตำแหน่งตำแหน่งกลางรุกหรือหน้าต่ำจะดีมากเพราะอย่าลืมว่าแฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าที่มี playmaker สามารถเล่นตำแหน่งตัวกลางเพื่อปั้นบอลได้ซึ่งในคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นเองนะครับว่าทำไมพี่ถึงเอาแฮร์รี่เคนมาไว้ตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาวันนี้พี่เลือกเป็นทางด้านดาวิดชิโนล่ายืนซ้ายขวายืนคู่กับทางด้านของดันจูมาด้วยสองคนนี้มีความเร็วอยู่แล้วแล้วเรื่องการแบบว่าเลี้ยงบอลเนี่ยถือว่าโนหนึ่งอยู่แล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นตัวที่ meta แล้วดูดิเอาง่ายๆนะครับสี่ตัวแนวรุกเนี่ยสองเท้าหมดเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งกลางรับเนี่ยวันนี้อาจจะแปลกๆหน่อยพี่ทิปเปียคือทิปเปียจริงๆปกติมาเล่นแบ็คขวานั่นแหละแต่ทำไมถึงมาเล่นตำแหน่งนี้เพราะว่าดูครับค่าเปิดบอลค่ายิงโค้งเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันเอามาทำประโยชน์ในแดนกลางเนี่ยมันได้มากกว่าตำแหน่งแบ็คขวาด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ลูก้าโมดริกเนี่ยเรื่องการยิงไกลเนี่ยโอ้โหเรียกว่าในคลิปเนี่ยจะมีให้เห็นเลยนะยิงไกลดีมากครับกับการตัดบอลเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับคู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้ที่ดีที่สุดก็จะมีฐานะของโซแคมเบลกับคริสเตียนโรเมโรนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดแล้วนะครับของสเปอร์ในเกมนะย้ำว่าในเกมนะครับเล่นดีมากมีความเร็วรูปร่างสูงในการเข้าปะทะความคล่องตัวเนี่ยมีมาให้ครบเลยนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาวันนี้เราเลือกเป็นทางหน้าของเลเกลอนยืนคู่กับทางหน้าของคายวอลเกอร์ซึ่งถ้าใครไม่มีกองหลังสามารถเอาคายวอลเกอร์มาเล่นเซนเตอร์ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผู้รักษาประตูวันนี้เราใช้เป็นเบนฟอสเตอร์ครับที่จริงก็เราจะใช้เป็นทางด้านโจฮาร์ตแต่ว่า เอฟ พี มันอาจจะเกินหน่อยแล้วกันนะครับตัวสำรองครับแกรี่ดินิเกอร์ครับก็คือเอาจริงคือในไฮไลท์เนี่ยน่าจะยังไม่ได้ลงหรือแม้ก็ได้ยิงลูกเดียวนี่แหละเพราะว่าด้วยเรื่องพลังแฝงของเขาด้วยเรื่องการเล่นของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับคนที่เล่นเกมสวนกลับหรือเกมที่มีความเร็วสูงนั่นเองนะสำหรับแกรี่ดินิเกอร์ครับแล้วก็มีทางด้านเดเลอาลี่เอ็นดอมเบเร่สามารถเล่นกลางรุกกลางรับได้เลยนะอีริกเซนเล่นได้ครับโทมัสเวนตังเก้นวันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนลงนะคือเอาง่ายคือไม่ได้เปลี่ยนใครเลยก็คือเป็นชุดนี้เลยที่ลงนะครับส่วนริชาร์ลิสันเนี่ยถ้าใครอยากดูนะครับมีรีวิวแยกในช่องนะครับสำหรับริชาร์ลิสันปีสปอร์ตไลท์บวกแปดด้วยนั่นเองนะครับสำหรับแผนการเล่นเราเป็นแผนประมาณนี้ลองก๊อปไปดูได้ครับก็ที่สำคัญก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ stream นี้หรือใครที่กำลังดูคลิปตอนนี้อยู่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยว่าสเปอร์โนหนึ่งเนี่ยควรจะปรับเพิ่มตรงไหนดีเนี่ยพอกดแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับไหลมาก่อน ปึ๊บโอ้โหไปแล้วครับซองมิน ยิงเรียบร้อยครับ power shot ครับโอ้ซองมินนี่มัน คือเอาไงคือมัน meta ยังไงมันก็ยัง meta อย่างนั้นอะซองมินคือแบบ มันไม่เคยแบบจางหายไปเลยนะ พี่นอนไม่หลับเลยวะ ถ้าไม่แพ้เอฟนี่พี่สถิติชนะรวดเลยเนี่ย สถิติชนะรวดเลยเนี่ยเสียดายอะแพ้เอฟคนเดียวอะไม่งั้นในสเปอร์คือแบบโนหนึ่งเลยนะเนี่ยวันเนี้ยเรียบร้อยครับลูกนี้ครับนี่ดาวจูมาปั่นด้วยซ้ายครับอือหือ ไม่ได้ฟาบินโยก็ทำไม่ได้มันคือมันขาดเนี่ยไอกองกลางยิงไกลแบบเนี้ย ให้แบบมันหลากหลายอะ เรียบร้อยครับซอมมินโอ้โห
แคปบักกี้ต่อคิวเล่นด้วยหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณ donate ด้วยนะครับขอบคุณมากครับโอ้โหดูซองมินครับ เปี้ยงแต่คือเอาจริงปิดรับคิวเล่นด้วยแล้วนะเนี่ยน้องแคบักกี้ต้องพรุ่งนี้นะเนี่ยน้อง
ได้เพิ่มให้ทำประตูเป็นหกประตูต่อสอง
มาซ้อมเกมรับเลย ชิโนร่าเราไหลมาแกลลี่ลินิเกอร์เอาเอาไปแล้วครับแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนจะไปเหลือละครับสวยงามครับ เป็นไงกองหน้าสาย support ครับแฮร์รี่เคนครับ โอ้โหสเปอร์โนหนึ่งครับโอ้โหดูว่าปั่นขวาลูกนี้ครับแล้วไม่พลาดครับส่วนตัวทางหน้าของไมค์เมยองก็ไปครับ คืนมาก่อนครับ ไหลมาเลยครับดีดโอ้โหซองมินไม่ล้ำครับลูกนี้ ยิงเรียบร้อยครับอืมวามอสวามอส นี่นี่ซองมินยัดเลยครับ power shot ลูกนี้ครับคือถ้ายิงเบาๆหรือ low shot นี่โดนเซฟได้แน่นอนครับลูกนี้โอ้แล้วซองมินครับความมั่นใจมาเองครับ เปี้ยง ไม่ทันจริงครับไมเมยองครับลูกนี้ขึ้นนำครับสเปอร์
ตีไข่แตกไล่มา สองหนึ่ง
สวยงามครับไหลมาแห่ซองมินครับโอ้โหมาแล้วแกลลี่ลินิเกอร์ลินิเกอร์ลินิเกอร์ โลจะอุ้ยเลื่อนเรียบร้อยจุดโทษครับนี่ยิงเรียกความมั่นใจหน่อยละกันครับยิงเรียกความมั่นใจหน่อยละกันครับแกรี่ลินิเกอร์ครับสวยงามครับ Mister Nice Guy นี่ นี่กองหน้าอังกฤษด้วยครับ Mister Nice Guy คนนี้แฮร์รี่เคนเล่นไม่รู้ใจเพื่อนครับ อ้าว แฮร์รี่เคนเรียบร้อยครับโอ้โห เรียกว่าเป็นมุมล็อกของแท้เลยครับแล้วปั่นไม่ต้องปั่นแล้วครับเต็มข้อไปเลยครับแฮร์รี่เคนครับ โหไม่มียองเซ็งเลยครับลูกนี้
เป็นอีกวันที่ top form สุดๆของเขาเลยล่ะครับสำหรับแฮร์รี่เคนถ้าเขาเข้าฟอร์มเมื่อไหร่ก็บอกได้เลยครับว่าอันตราย
ขว้างบอลออกจังหวะผิดครับ แล้วตบกลับมาปุ๊บแฮร์รี่เคนพลิกตัวหนึ่งทีปุ๊บโอ้โหซัดไปเลยครับ เปิบเปิบ donate ดูทีมลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวดูให้ละเอียดเลยเด้อ หรือใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถ donate ลิงก์ด้านล่างได้จ้าเอ้ยมาครับแฮร์รี่เคนลูกนี้ไม่เหลือแล้วครับไม่เหลือแล้วครับ ไม่เหลือแล้วครับแฮร์รี่เคนโอ้โหวิ่งมาคนเดียวโล่งๆแล้วปียี่สิบสอง ที วาย นี่ยังเล่นได้ยังอยู่นะตอนเนี้ย นี่คือเป็นปียี่สิบสอง ที วาย นะครับเรามีรีวิวแยกให้ด้วยสำหรับแฮร์รี่เคนถ้าใครอยากไปดูสามารถไปดูได้นะครับในช่องเรานะเมื่อ
เป็นอีกวันที่ top form สุดๆของเขาเลยล่ะครับสำหรับแฮร์รี่เคนถ้าเขาเข้าฟอร์มเมื่อไหร่ก็บอกได้เลย
น่าจะมาเจ็ดแปดเดือนที่แล้วอะแล้วเหรอโอ้หกล้านล้านขายก็ทำไมช่วงนี้คนขายดีเยอะจังวะ ทำไมไม่เล่นกันแล้วหรือ ปั่นด้วยขวาดีครับแม่และขยันขายดีซะด้วยช่วงนี้เราก็ต้องนั่งหน้าตั้งตาเล่นตอนต่อไปเพราะที่พี่ไม่เบื่อเพราะว่าอะไรคือแต่ละไลน์ที่แบบว่าขึ้นไลน์ไปมันคือมันมีไอ
เป็นเกมที่ทีมหนึ่งครองเกมได้เปรียบทีมนั้น
ดีมารีวิวให้เรื่อยๆมันก็เลยไม่เบื่อของพี่
ยากที่จะ
ก็เหมือนที่พี่บอกคือพวกชิโนล่าคือมันต้องเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายอ่ะมันไปเล่นริมเส้นฝั่งขวามันก็จะเป็นแบบนั้นแหละมันจะแกว่งๆเห็นไหมมันที่พี่บอกกันแหละ
ไม่บ่อยครั้งนักที่จะมีทีมเข้าสู่เกมได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้ แล้วคุมทุกอย่างไว้ได้หมดและเป็นผู้ชนะไป
มาครับเบิร์นบอลมาก่อน โมดิกขอยิงไกลหน่อยละกันครับลูกนี้เดี๋ยวจะไม่มีไฮไลท์ของโมดิกเลยนะครับนี่ลองส่องไปแล้วกันครับตัวเดียวในเซิร์ฟด้วย ดับเบิลยู ซี สองสอง ลูก้าโมดิชครับนี่ ลองยิงกันบ้างโมดิกว้าวโอ้โหแล้วเคลียร์บอลไปจังหวะหนึ่งมาโซบอสไลท์เลยครับแล้วยิงลูกนี้เต็มข้อครับไม่เหลือครับโอ้แป๊บเดียวอ่ะยิงเป็นกอบเป็นกำเลยอ่ะ มาครับชิโนร่าให้มาที่ดาวจูมาครับ ไหลมาให้ลูกนี้เรียบร้อยครับ เป็นไงดาวจูมาปาดเข้ามาเลยแล้วโหเรียกว่ากัปตันซอนครับยิงจ่อๆยังไม่พลาดกันในการเปิดครับ
ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์
เอ้ย ปืบไหลมาให้ ดาวจูมาอีกทีนึง แฮร์รี่เคนเรียบร้อยโอ้โห ห้านาทีสองเม็ดครับโอ้โหแฮร์รี่เคนคมกิ๊บ คมกิ๊บ เปียงโอ้โหดูฮะ โอ้โหวางโอ้โห คมจริงๆโมดิช แฮร์รี่เคนไหลมาโอ้โหดูชิโนล่าวิ่งตัดหลังมาเลยครับดาวิดชิโนล่า ชิโนล่า ตัดหลังมา โลดช็อตครับโอ้โหแฮร์รี่เคนครับสามศูนย์เลยครับโอ้โห โอ้ครึ่งแรกยังไม่ครึ่งแรกคือยิงถล่มมากครึ่งหลังคือไม่ยิงเลยว่ะ โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยดิครับโอ้โหชอบมากเลยคือแบบเขาเรียกว่ามุม open play อ่ะมุม open play อ่ะคือแบบตบกลับมาคือไม่เหลือแน่นอนโอ้โห
เป็น ทีมนำที่ ไม่ธรรมดาจริงครับ พอนำแล้วพวกเขาสามารถพลิกเกมได้
เฮดซอนกับเฮดเคนนะเอาง่ายๆครับ วางบอลขวามา คืนหลังก่อนครับ เอ้ยเอ้ย
ดูทีมหน่อยครับ เอ็น วี ดี เอ็กซ์ GeForce ถนนัทโยฮันครับ
เรียบร้อยครับโอ้ขอบคุณ donate ด้วยครับได้ครับขนาดโยนครับได้ครับโนขอบคุณมากครับโอ้โหแล้วลูกนี้เติมขึ้นมาเคียนทิปเปียครับผมมีชื่อบน
ทีมหนึ่งเสีย
scoreboard ครับ
ส่วนอีกที
ปึ๊บโมดิชครับอีกทีนึงไหลขวามา เฮ้ย เอา แฮร์รี่เคนโอ้โห คือยังเป็นคนหนึ่งที่อารมณ์เหมือนเบนเซม่าอะไรครับยังไว้ใจได้เรื่องการจบสกอร์ครับโอ้โหแล้วโป้งเดียวคืออยู่เลย เจ็ดหนึ่งครับ จิ้มก่อนครับโอ้โหได้ได้ไหมนะ ไหลมาเลยฮือมินซอน ไหลมาอีกแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคน เรียบร้อยดิแฮร์รี่เคนสวยครับดาวิดชิโนร่าครับโอ้โหกว่าจะได้แต่ละประตูนี่มันยากจริงๆนะครับยากจริงๆนะ โอ้โหอาชิโนร่าคือแบบ
ตีไข่แตกไล่มา สองหนึ่ง
พร้อม support เลยครับสองหนึ่งครับแบบนี้ โอ้เมื่อกี้แฮร์รี่เคนถ้าแบบแปรซ้ายไม่เหลือแล้วนะ เรามาครับ เรียบร้อยครับลูกนี้ เรียบร้อยดีครับเออจังหวะที่แบบว่าเช็คล้ำหน้าพลาดพอดีครับแล้วแปรได้ซ้ายครับซองมินครับ ต้องงี้ครับนักเตะ meta ตลอดกาลของเกาหลีด้วยครับสำหรับทางด้านซองฮึงมิน ปืบ ปั่นเลยละกัน วอลเกอร์ วอลเกอร์เบิร์นมาก่อน ไหลมา ปั่นเลยละกันเรียบร้อยลูก้าโมดิชครับโอ้โหแล้วเรียกว่าเจาะโคตรยากเลยนะเจาะโคตรยากครับโอ้โหนี่ขนาด on goal นะคือแบบต้องรีบยิงครับไม่งั้นคือแบบโอ้โหโอกาสโอกาสเข้านี่คือน้อยมากครับลูกนี้ แค่ลำพังก๋วยเตี๋ยวนี่ก็คือแบบขายดิบขายดีขายไม่ทันแล้วเนี่ย ยิง เรียบร้อยครับไม่เข้าบอลอย่างนี้แล้วโหแล้วมุมนี้มุมล็อกนะครับพี่บอกนะพี่กดแค่ปุ่มยิงแล้วเลือกทิศทางนะครับไม่ต้องกดปุ่มวิ่งไม่ต้องกดปุ่มอะไรเพิ่มพี่เวลากดยิงไกลพี่กดแค่แบบกดยิงให้มันแรงกว่าเดิมแค่นี้เลยนะครับ เปี้ยงโอ้โหสัตว์ลูกนี้คือไม่เหลือเลยสามเหลี่ยมทองคำเลยครับลูกนี้ใจนะเนี่ยสี่สามเนี่ย
เหลืออีกสามนาทีแล้วครับเกมนี้
ไปแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนจิ้มมาเบา จิ้มมาเบาเอ้าเอ้า low shot ดีครับโอ้โห แล้วไม่เข้าบอลนี้ก็เรียบร้อยเลยครับดาวิดชิโนร่าครับ โอโรเมโลโรเมโล เปิบเปิบเปิบ ไหลขวามาเลยครับโอ้โหชิโนร่าชิโนร่าชิโนร่า เปิดมาตรงนี้เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์เออสองศูนย์ครับโอ้โหซองมินครับ กับดาวิดชิโนร่าเปิดลูกนี้ โอ้โหสวยงาม
ยิงทิ้งห่าง
โหขอบคุณมากครับโอ้โหเราไม่มีใครยอมใครด้วยในเวลานี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ไหลมาชิโนร่า โลชโอ้โหอันนี้เคนยิงสวยงามโอ้โห ยิงมันโคดี้กักโปแล้วเนี่ยอ่ะอีกแล้วนักเตะลิเวอร์พูลขอบคุณ donate ด้วยครับผมโอ้โหแล้วดูฮะไม่มองประตูกันแล้วยิงไปเลยครับสวยงาม
ทำประตูไล่มาได้สามประตูต่อหนึ่ง
ดาวินนูเยสนูเยสนูเยส ให้เลยครับตรงกลางครับตรงกลางครับเกี่ยวลงสวยตรงนี้ เรียบร้อยครับสวยงามครับคือมินซอนครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบอลจากแดนหลังเลยครับคีเรที่เปียหรือเปล่าเป็นคนให้ไม่มั่นใจโอ้โห เป็นคริสเตียนโรเมโรด้วยนะเป็นคนให้บอลลูกนี้ โอเคสวยครับโรเมโรครับ โรเมโรเบิร์นไปเลยครับ ดานจูมาดานจูมา ดานจูมา เอ้ยจิ้มโอ้โห low shot ดีครับจะไปเหลือแล้วครับโอ้โหเรียกว่า super sub กับแฮร์รี่เคนวิ่งมาชาร์จจ่อๆไม่พลาดครับ โอ้โหลูกนี้นำไปก่อน สองศูนย์ ครับครับภูขอบคุณ donate จากน้องภูด้วยครับ น้องภูอาจจะพรุ่งนี้นะเนี่ยน้องภูพี่ว่าเนี่ย ฮึงมินซอนนี่ครับ สามศูนย์ นี่ครับห้ามเปิดขวดครับครับถุยแต่มันกินไม่ได้ขอบคุณ donate จากภูครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหซองฮึงมินนี่เรียกได้ว่าลูกรักยังไงมันก็คือลูกรักอย่างนั้นจริงๆนะครับโอ้โหซองฮึงมินเนี้ยแฮร์รี่เคนเรื่องยิงไกลอย่างเงี้ยดันจูมาชิโนล่าเนี่ยคือการเปิดการปั่นโอ้โหถือว่าดีมากแล้วก็โมดิกคิเรนทิเปียเป็นคนปั้นบอลเป็นคนเปิดบอลถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งแผนนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครเล่นริมเส้นเก่งๆแผนนี้ถือว่าแนะนำมากครับในการโชว์ท่าโชว์สเต็ปในการจัดแผนจัดทีมเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆแต่ว่าข้อเสียก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันเพราะแผนนี้เนี่ยหลังอาจจะดันสูงแล้วก็บีบตัวเองเข้ามากลางเยอะมากๆก็พยายามระวังริมเส้นให้ดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับฟูลสเปอร์ทีมนี้อยากให้เสริมตำแหน่งไหนหรือเสริมนักเตะตัวไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ